แสงใจเป็นผู้สร้าง หลวงปู่บุญมาเป็นพุทธาภิเษก 3 วาระมาแล้ว อย่างนั้น รุ่นนี้ จะรวยเงินรวยทองส่งท้ายปี ส่งท้ายปีฉลู เข้าสู่ปี ขานปีเสือ เสือจะคาบเงินคาบทองมาเยอะกว่าวัว เจ้าหน้าที่ดูข้างบนนะ พิธีสายสิญจน์ คนตรง
เขาแบบสะใจแล้วลุง
นั่งร้าน วางพระ
<laughs>
บอกชอบใหญ่เลย เมื่อเช้าเขาบอกว่า
เดี๋ยว
แต่เขาติดเข็มกลัดนะเขาเป็น
งวดหน้าเอาเครื่องใหม่ลงแสงชัยบอกว่า
ตำรวจนะเดี๋ยวจับให้หมดเลยเขาบอก
พอดีชุลมุนไปหน่อย
เออ <laughs>
ยกเครื่องใหญ่มาไม่ทันเพราะติดภารกิจ
อารมณ์ดีค่ะ
แสงชัยไปมีภารกิจอยู่ ด่วนมาไม่ทันเอาเครื่องเล็กลง งวดหน้าจะเครื่องใหญ่จะดังให้กว่านี้ แต่นี่ก็ดังแล้วดีแล้วนะหลวงพ่อโสธร ใครได้กราบไหว้หลวงพ่อโสธร จะมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งองค์ใหญ่ๆด้วยมากราบมาไหว้ จะเป็นจุดแลนด์มาร์คทางภาคตะวันออกต่อไปนะผ่านเส้นนี้ ถนนเส้น304นะไม่ใช่เส้น359หรือเปล่าขออภัย ไม่ใช่304 304เส้นโน้นนะ เอาละต่อไปเนี่ย วัดนี้ จะเป็นจุด ท่องเที่ยวจุด ที่ญาติโยมได้เข้ามากราบสักการะเหมือนวัดอื่นเขาเขตนี้ก็มีรู้สึกว่าจะมีหลวงพ่อปลดหนี้วัดอะไรอยู่สามเจ็ด หลวงพ่อชัยโยนะต่อไปเนี่ย ดูสัญญาณมือกันดีๆเนาะดูเจ้าหน้าที่เรา